ข้อ ยี่สิบหก อันนี้เขาถามว่า我每天骑自行车去学校เขาบอกว่าทุกวันเลยเนี่ยฉันขี่จักรยานไปโรงเรียนตอบข้อ F เพราะว่าเป็นรูปคนกำลังขี่จักรยานอยู่ ต่อมา我家有三口人我家有三口人แปลว่าครอบครัวที่บ้านครอบครัวของฉันหรือว่าที่บ้านของฉันเนี่ยมีกันอยู่สามคนก็คือพ่อแม่ลูกตอบข้อ A แล้วก็我想吃面条อ่า我想吃面条แปลว่าฉันอยากกินบะหมี่ตอบข้อ B เพราะว่าเป็นรูปเส้นบะหมี่ ต่อมา他会做中国菜อ่าอันนี้เขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้สามารถทำอาหารจีนได้หรือว่าทำอาหารจีนเป็นตอบข้อ E เพราะว่าเป็นรูปกับข้าวหรือว่ารูปอาหาร ต่อมา他们三个都是留学生他们三个都是留学生แปลว่าพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนตอบข้อ D